แตงแมตตแต่งตลาดเขาพอดไปลุงพี่น้องเพราะว่าวาสีสวน,นอะเอมาลาค่ะไปตลาดสานุมานสบายดีเด้อทุกคนสบายดีตอนเสาร์เน,นาะเจ้าโค้งนั่นเลยบวตืดเ้า <ไป S 1> อุตซาห์ตื่นแต่เศร้าโอ้ยมันมีกลับไปหาบนเสาแล้วเนาะบนเสา์ ก็คือว่ามื้อนี้นะฮาสิขมไปซานุมานเลยสิไปตลาดเพราะว่ามันตรงกับวันอาทิตย์เนาะทุกคนสิไปตลาดวันอาทิตย์แลวก็ไปนอนพุ่นไปหา FC ซเคสิมาหา mm hmm. มาหลัดกัน mm hmm. เอาก็ไปเศร้าบันพักไปเศร้าบนนอนถาย mm hmm. ยันป่อยโคกันเท่านั้น,นเดียวไปกับเจ้า สันบออยากไปคนเดียวดิก็เลยชวนเราไปเป็นหมูน่ะไปอยู่รีสอร์ทแต่น้ออยู่ใส่กระไดตอนนี้บรทธานเด็กามทำเขาเชียร์ขำบ๊อบบุ๊อย่างตลาดเขาเลิกเงาเบิดแล้วเขาเชียร์ข่าวว่าชุมหาไปย่าง,อองก,ไไกัน่าแต่เขาก็คืออยากไปย่างตลาดเลยฮะแหละเนาะซื้อเครื่องซื้อของนั่นนี่ มีแสงสวรรค์สื่นฝากสื่อเครื่องชิว่าโอ้ท่า,านได้ไปสั่งท่นบอก่บริไปจะสั่นดอกบริผ้าไปตลาดมาผัวโบดีเมือ่อเขายัางว่ดตลาดเข้าโบดีเมือ่อเดี๋ยวเราไปตลาดมาผัวไปตลาดโบดต้นได้วะไปลงตลาดมาุัวผมนอนเชยแล้วโบด้เมื่อยังว่ดตลาดนะมันพอดีมันเมือ่อยเหตุนั้นชัว่วโมงเขาตื่นตีสี่เด้อเขาเมื่อลงตลาดกลับมา มันกระทันยู่ไปนะแต่ว่ามันเมือ่อยสินอนบวพอปวดเก่าเมาหวัวอีกจะเลยบอกกันก็ไม่ียงว่าโอ้โเมื่อคายก็ยากเลยก็ให้มันไปสวรรค์ซะพอดีนางสิไปซื้อเขื่องเห็ดเข่งนางไปเ,ปเ,ปเปไปขาสวรรค์ถ้าแม่เมื่อน,นี้โบมีเวียกมีงานหาเฮากัอยาขืนอยู่อยากเปลี่ยนอย่างเขียวแต่ว่าพอดีเลยเข้าไปกับผู้ทางนั้นอยังหารถบ่ได้เลย โอเนนะมาและหลุดนะมันออกบ่ายสองโมงผู้เอลยหลดที่สีมาพี่นะบาดทุกทำไมทุกอย่างมันยากไปบมดไปนอนตีลังกาหากันไปหาสื่อทเรียนกินเจ้ากันชวนชวนเราไปนำสวนจ้างสวัสวรรจ้างให้เล่าได้ดีนะบบกับบอกาไปใส่มาใส่คนเดียวหเหรอ คันตามบ้านเห่านี่คอยกาบไปอยู่คือจังซ้อนในเขตแบบนี้ซ้อนกาบไปอยู่แต่อันนี้ก็คือไปน้ากันก่อนทามีเธอหนาะกับไปคนเดียวมันจะสิเคยตอในเขายังบบเคย,เค,ยคือจังหวาเงินฮะก็ออกเองเงินเราทัานเดียออกเพิ่นไปสมรถป๊าป้อนทันได้เห็นรถใหม่เพิ่นลสําแด สีเด sí, kh no. sí, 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 ียวกันกับของข่อยเลยแต่ว่าต่างแต่สติกเกอร์เนาะเบิด์ตหมื่นสองว่าสันสีเขียวหัวเป็ดข่อยนวาสีนี่นะงามเป็นซีทีแบบบเบื่อเนาะสซหรับซอนเองค่ะแล้วมันก็คือแบบน่าเก่าน้ำมันคึมคึมไนคุณเก๋มันชืดคุณเก๋มันติดันกุญแจคือยังอ๋อกุญแจ๋มหลอกนม่เดไปมืองอืสอมาเลยไป โอ้ยมันก็มีห่านอยู่แถวนันะ้นแต่บรรเทาออกมาเฮาจังสืบมาเขาขี่อ,ขอยู่ทั้งพุ่นมา,าจะดีกว่าทั้งพี่บ่ทั้งว่าด้วเครื่องของไทยน่ะแต่บ้านเฮานละ้วมาส่วนแรงมันขายเครื่องลายประเภณีนะทุกคนเนาะแต <c oughs> ่ส่วนลายก็คือเข้าเจาการนิยมเป็นของไทยเป็นอย่างยิ่งเลยเป็นจำนวนลายเลยลเนาะนำเขามาขายอยู่ผีพร้อมหา่านปีงของเฮาก็คือเด็ดปิด ตลาดกับบได้มือลงมือนอีปีดประมาณมื่สองมือนพุ่นแหละน้องสาแสงอยู่คนเดียวพิ่นกับโบขายยานเห็ดโบทานัสก็ถือว่าพักเด้อมาลวก,ก็นยาวเลยผู้ไปกับผักผู้มาก็ะผักแนละ้วอะไป ชั้ววันสีขมไปสาโนมานนี่นะก็ถือว่าเราก็ไปพักผ่อนแยกไปจอดรถไ,ไว้เงินประเต็มเจรุงเกล็ดหลอกมือปะเด้อเด็กหลอกเกิดไปไหมจัง เขาก็อยากได้อยู่ันดังติดๆติดๆ,ๆ,ๆตอนนี้แปดโมงกลัวเลยในสเสด็จพี่เขานะคะมาเกือบบิดแล้วผู้ไปแต่เศร้ากับแต่เศร้าเลยแล้วข้าเจอกับผู้เล็กตลาดเขาเลิกในสิบโมงตีบอกสิบสิบเอ็ดโมง ไปเนขากายังบุหูเลยเขาก็บเคยไปคือกันพอสิไปนางหลินในไทยปะกำลังสีขาวแล้แม่นบบกริมโคงรีสอร์ทปัดเสร็จไปหาเลยไทย ไปกันสองคนนะคะเ <c oughs> จ้าเต็มใจไปนะพี่น้องโยกติดแน่เจ้าคืออึ้งตึงเฮ็ดมือเยอะอยู่แบบว่าตื่นนอนมาลอลไรยอะขึ้นเพราะในส้วงนะแบบว่าเมื่อยๆมื่อยนเดียไปรถเจ้าก็ถือว่าไปพักผ่อนไปเลาะตลาดพี่น้องเนาะอาทิตย์ละเทือกกระบอกได้ไปโดนๆสองสามเดือนมาเธอหนึ่งอันนี้ก็เฮ้ามาตั้งเตซิเดสเซียต่บฮังการีมาอีก เราอยู่บ่อปลาอ๋ออยู่วางเทร่งน,นี่อันนี้เป็น่าเงอเงอาในขวมทองได้สองบน เจ็บป่าบนเราขายปลาอะไรนี่เอาขามนี้ตลอด,ลอดบนนี้ข้าเจ้ามาเหรอแต่ตลดาดปลาบโบลายข้ามาพโบราณจังสื่อปลากัน วันนั้เงือ้คขามมาแล้วผูกไปผูกมาตลาดชานุมานบ้านสวรรค์นะไก่อยู่พี่น้องเนาะมันสีกงกันขามกับอันชานุมานอำนาจเจริญเนี่ยแต่อันเขมราดเนี่ยมันมันไก่แต่บ้านเฮาเนาะทางลงไปน่ะมันก็บเปี่ยวน้ำคันแต่บ้านอันลงมาพี่นะแป๊บเดียวหอด ขี่รถบ่หอดพึงสมมสสำวนจัด เพื่องขามมาขายสบายดีฝั่งไทยดิวยขามมาเรียบร้อยเขากำลังชิพากันขึ้นไปตลาดนี้มากันสองนาลา,าัดปปาต่งหูแ่บนั้นตลาดเลิเด ตลาดเก็บพอดีเลยโอ้ยจีเตียยายจาเตียนั่นไผ่ชื่อ,องไงวะเออฮักฮักอเบิ้งฮักอเบิ้งจะเริ่มชื่อลา้หละเริ่มชื่อนั่งไงชุมเอาถ่ายชีวิตรประจำวัน ตอน,นี้ชุมามาหอดบนผนักเลยทุกคนป่าเรากำลังสัมผัสชุมเอาป่าเจ้าของรีสอร์ทเรากำลังสัมผัสชุม,ยายม,ามเาจงจจมเมอเด้เบอร์อัน,นันยายวาม,มันเป็นการว่าภาษาบบานเฮากัคนไทยคนลาภาษากลกันเมนจ้ะมันว่าวแบบหูเหลืองเนาะมันแบบวันว่าภาษาไข้ายๆกันนะ มันเป็นการพูดที่แฝงความจริงใจอืงบางแหงก็จริงคือบางอย่างเราไม่รู้นะเออแต่เฮาเหมือนมันย่าเนาอยายก็อายุมากแล้วสินะซึ่งเต่นน้อยเอออาเจ็แต่มันอายุด้วยความมากแล้ววิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปเนาะแล้วพอไปหอดผูกข้างนานประเทศนี่ก็เออนะ มันเลยย้อนยุกกลับไปเป็นเด็กจกี่ครั้งมันย้อนยุกไปประมาณอยู่ฝั่งโน้นเนาะเปียกกับเปียกฝั่งนี้เหมือนกับซีซิปหาซีปปีที่แล้วของฝั่งนี้ก็แล้วกับแม่หนูอยู่พุ่นถนนนนทางยังไงกุ้มกุ้มอยู่นะคะยังดินแดงอยู่แถวบ้านคอยบดืดี้มีแาดอย่างแล้วนี่มาเลยซ้อนอยากขื้อหัวครับจะมาบ้านถ้าเป็นย้ายบ้านย้ายกอยากไปเมือง ประเภทน,นี้เดิมๆเฮ้ยยายเมืองกินที่เขาไปหานไามา้หาแบบนั้นแบบนี้เอามาทุบจังสรนจังสี่ปอกแกงยังสินะเออจะบ้านเข้ามาเนี่ยยากินตักไปตลาดอืมเออ,อมันคว่ำแตกต่างกันแม่ข้าวบางเจ้าผักปอกเวเข้าแล้วเรียบร้อยนะแค่เรามาทุบแล้วก็แกงบุทัเนเะมื่อนี้ใครจะกินแกงมั่งไหมต่อมา,าแล้วบางถือเสียมนี่นะั่นโน่นซาเปียังสิ นั่นแหละจนมากคอยอยู่บ้านขอก็ท้ายคลิปเป็นพวกนเนาะชุมมาถ่ายแบบาสชีวิตประจำวันหา้นก้นเขียนเมืองจังสิ่แหออยายชอบดูชอบดูอะไรเกาๆบทีนี่แเห็นีกน้องหนมอยู่เบี้ยนจัดยายก็มักเบือ หัวหน้าอุ้งิ้เพ็รมันแพงไหมเออแล้วเราเคยเมืองจักรเทือกแหละเราอยากเห็นเราเราเมื่อพอดีเขาไปแสดงที่น้องไข่นะมบางกาเดือนนะแล้วเราควบมาเมืองมาเมืองนล้วแล้วก็เบานะาแล้วก็ลงทุนมานอนคือกันก็ขวบหนูนี่แหลไปเซาลงแรมนอนเมืองนอนหานันนะเมืองมาแล้วก็ไปนอนสักวันจะขวบเมือ่อแล้วเขาก็เล่า แล้วไปยัเพ er ิ si ja, awa, si ่นต si ้องการเบาเอ้ยยายบ่มันๆมันเป็นโอเคเนาะเฮาสิพักอยู่นี่2คืนก็ถือพักผ่อนหย่อนใจเจ้าสิอาอย่าว่าเจ้าสิใจขาดบ่พ่เจ้าสิขามเมื่อก่อนเฮาขามเมื่อามเมื่อบ่ขามเมื่อกับเมื่อบ่ได้อีกบ่เจ้าสิได้รถอยู่แต่เฮาเลยสิได้ย่างเมื่อเฮาก็จรถเฮาก็ปาไว้นําปลาเต็มอันนี้เสบียงเฮาเนาะ โอเคละทุกคนคลิปนี้ก็คือสิเดลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนทีติดตามตลางมาพักผ่อนจ้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อไปแล้วสบายดีหั่นปิ่งเฮากับซีดดปิดผู้แหละสองซัมเมอร์มือนี่มืออื่นแล้วก็มือเฮอกับปิดเนาะก็ถือว่าพักผ่อนอยู่ตามมือแหละ